นี่ยังเค็มว่าหน่วยนี้เลย
หวานไม่ต้องเร่งเรื่องหวานแต่งานรำรานั้นบ่ายๆเลย หวานของแท้
บ้านเกม
เนื้อแน่น
อันใจ
เนื้อเป็นแก้วเลย
อันใจทำมานานนะ
มันแตก
มันแตก
มาจิ้มจะได้
มันอย่างนี้เลย
มันแตก
มันยังขยายเลยครับ
หมดน้ำเลยก่อน
ตอนนี้รู้สึกว่า
นั่นแหละสิ
มันปวดทุกปวดปวดช่วยพอดีเนาะ
ความหวานได้กี่บิดได้
ว่านไหมคะ
อืม
ว่านไหม
หวานครับ
ว่านไหมเปีย
หวานหวานหวานค่ะ
ลองเลยลองเลย
โอ้ นี่กินแบบนี้เอ็มน้ำเลยนะ
หวานชื่นใจเลยหวานกันเย็นกันดู
อืม
หวาน
เลยมั่งนุ่ย
ว่านนะ
ค่ะ น้องเด็กน้องมันกันเลย
มัน เดี๋ยวนี้แต่งเก็บตดนะครับไม่ได้ตั้งไว้เอง เลยครับ มีตาสองวันวันนี้เลยครับแต่ง
มันก็
นี่คือขนาดทอดกันวันแบบนี้ ผมไม่มาปักให้แล้วไปบุกุด ได้จริงเงี้ยเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้ว ฮะ ไม่เชื่อ ตายตัวนั้น
ไม่อยู่ตรงปัดนี่นะน้องนะดึงวินมานี่นะ
มันใน
อืมค่ะไอ้ดูมันเหนียวนะ
ตาต้องเหยียบ
แต่ละน้อยอามเร่งดิ
โอ้
นี่ดีนะแมงวีก้าวเพิ่งมาลง
เลยแต่นั้น
ส่งช่วยนั้น
กิโลได้คะลูกกัน
ลูกนี้ประมาณ 7 ถึง 8 โลครับ
ดังด้วยนะเก๊กๆเลยนะ
เป็นซอกเลย
โอ้
ช่วยมาก
ใหญ่
แตงโมคุณภาพจากหาดสำราญ
ไม่
อ๋อลงยาง เดี๋ยวลงยาง โอ้โห
นี่
นัก
หน่วยนี้
มันแรงแต่มันไม่ได้ลิ้นดี
โยมา เราเจอไปซึ่งเจอจริงเป็นรอบรับน้อย ก็สถานที่ที่ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ก็เจอก็ไม่
รับฟัง
เสียงมัน
โอ้ย โยนนักแรงไงโยนน้อย
มันหลง
จบเลยไม่ได้
โยนไม่หลง
ไปไหนซื้อล่ะคะ เอาไปไหน ซื้อเลยลูกใหญ่เลยนะ
โอ้เข้าใจจังรถต่อ
มึงรักไปเดี๋ยวมั้ง
นี่เข้ามาดิ
เข้ามาเลยครับ
เข้าตัง
ด่านถ้า
นี่
แม็กตั้งนี้ก่อนตั้งกันเรา
เล่ที่กูเปียกที่หลุดร่องอะไรแบบนั้น
อ๋อนั่นตัดเราไปก่อนเอาเรื่องนี้ออกก่อนเนาะ เจ็ดนี่9 โล 9 โลเซ่9 โลตรอง9 โลเซ่ เด็ดที่นี่20 โลปนไป
ไม่เต้าเร่ง
หวีมาก็เพียง ไอ้นี่เซ่โลกลึง น้อยก็เพียงแค่โลกลึงลือ5 โล5 โล
เริ่มเริ่มมวยนู่นเลย
เดี๋ยวนะ
ร้านโน้ตต่างร้านโน้ต เดี๋ยวให้วันเช็คเลยให้